อ่ะเดี๋ยวมาให้ไพ่เล่าเรื่องกันนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรเรื่องราวของใครนะ ไพ่ใบแรกนะคะควีนถือไม้เท้านะคะ ช่วงนี้คุณกลับมาดูแลตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองรูปร่างหน้าตานะคะ การเงินการงานช่วงนี้มีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะนะคะ กลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นมากๆ ใบต่อมานะคะ7ดาบนะคะ คุณอาจจะเคยตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับก็ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ตัวคุณอาจจะออกมาจากความสัมพันธ์นั้นแล้วนะคะ กลับมาเป็นตัวของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ และคนคนนั้นคนในความลับของคุณหรือคนที่คุณกับเขารู้กันแค่2คนน่ะ เขากำลังแอบมาสอดส่องคุณตลอดเวลานะคะ พอแอบมาส่องคุณก็รู้ว่าเอ้ยคุณทำไมช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ไปต่อมานะคะ คุณกับเขาอะห่างกันออกมาแล้วนะคะ แต่เขาคนนี้เขายังแอบคุณน่ะกลับเขาแอบรอคุณกลับไปทักหาเขาอีกนะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ทุ่มเทนะคะ ทักหาเขาบ่อยๆนะคะ ตอนนี้กลับกลายเป็นเขาที่รอให้คุณทักกลับไปหาเขาอีกเหมือนเดิม ถ้าคุณไม่ทักกลับไปหาเขาอีกนะคะ จะเป็นเขานี่แหละทนไม่ไหวจะทักกลับมาหาคุณนะ5ถ้วยคนคนนี้นะคะ เขากำลังเสียดายคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็กำลังรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ ก่อนที่เขาแบบหน้านี้ก่อนหน้านี้ที่ไม่ให้สถานะหรือความชัดเจนกับคุณหรือว่าเมินคุณนั่นเองนะ คนคนนี้เขาเป็นคนดื้อค่ะ เป็นคนมั่นใจในตัวเอง เป็นคนเก่งและเป็นคนที่ไม่ชอบง้อใครนะคะ เขาใกล้จะทนไม่ไหวละ ถ้าคุณไม่ทักหาเขาก่อนน่ะ เดี๋ยวเขาก็ทักมาค่ะ The World นะคะ คุณคือความสดใสของเขานะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับคนไกล หรือว่าคนคนนี้เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เขากำลังรอจังหวะเวลาที่จะเดินทางมาหาคุณ และมีโอกาสมากเลยนะคะ ที่เขาจะทักมาหาคุณผ่านโลกโซเชียลก่อน ไปต่อมานะคะ ไพ่เด็กดาบ เขาอยากรู้จริงๆนะคะ ว่าช่วงนี้คุณทำอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ แอบสอดส่องนะคะ อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณนะ9เหรียญนะคะ เขารู้แล้วนะคะว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะ มันเป็นเสน่ห์ดึงดูดมากๆนะคะ ที่ทำให้เขาอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณ ช่วงนี้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ทำไมดูดีจังเลยนะคะ ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาหาคุณ เขารอไม่ไหวนะ แน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะมีการวางแผนติดต่อกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ ภายใน 2-3 วันหรือ 2-3 อาทิตย์นี้ค่ะ